สุภาษิตบทที่4ข้อ7ที่เริ่มต้นของปัญญาเป็นอย่างนี้ คือจงเอาปัญญา แม้เจ้าจะได้อะไรก็ตามจงเอาความรอบรู้ไว้ ในสำนวนคิงเจมส์เขาบอกว่า ปัญญาเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ฉะนั้นจงเอาปัญญา แม้เจ้าจะได้อะไรก็ตามจงเอาความเข้าใจไว้ ปัญญาสำคัญที่สุด ให้เอาปัญญา แม้จะได้อะไรก็ตามจงเอาความเข้าใจไว้ แล้วปัญญาและความเข้าใจนี้อยู่ที่ไหนเล่า พระเจ้าได้ใส่ปัญญาและความเข้าใจทั้งหมดไว้ในวิญญาณของเราแล้ว เป็นความเข้าใจอันสมบูรณ์ เป็นปัญญาที่สมบูรณ์แบบ ทำไมเราต้องการปัญญาและความเข้าใจในชีวิต เพราะนี่คือกุญแจที่จะไขเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการในชีวิต คนในโลกนี้ใช้ชีวิตอย่างไร้ปัญญา แล้วเขาก็โทษพระเจ้าเมื่อเกิดหายนะในชีวิต เกิดความเจ็บป่วยก็ถามทำไมพระเจ้าให้ป่วย ดูเหมือนคริสเตียนจะมีภาพว่าเราจะทำอะไรก็ได้ แล้วพระเจ้าก็ต้องพิทักษ์รักษาเรา เราจะใช้ชีวิตยังไงก็ได้ แล้วพระเจ้าก็ต้องช่วยเรา พระเจ้าทำทุกอย่างเหล่านี้หมดแล้ว แต่เราต้องรู้ว่าเมื่อเราละเมิดกฎทางวิญญาณ เราใช้ชีวิตอย่างไม่ถูกต้อง มันมีผลของมัน ใจซึ่งปักอยู่กับเนื้อหนังก็คือความตาย ใจซึ่งปักอยู่กับวิญญาณก็คือชีวิตและสันติสุข พระคัมภีร์บอกว่าใครหว่านอะไรก็ได้เก็บเกี่ยวอย่างนั้น คนที่หว่านในย่านเนื้อหนังของตนก็เก็บเกี่ยวความเปื่อยเน่า คนที่หว่านในย่านวิญญาณก็เก็บเกี่ยวชีวิตนิรันดร์ นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว หลายครั้งคริสเตียนเสียเวลาตั้งคำถามนี้กับพระเจ้าว่าทำไมพระเจ้าให้เกิด พระเจ้าไม่ได้ให้เกิดอะค่ะ แต่เป็นเพราะเราให้มันเกิดเอง เราขุดหลุมเตรียมฝังตัวเอง ใช้ชีวิตไม่ถูกมันก็ขุดหลุมไปเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งมันก็เกิดผลที่ตามมา มันมีเหตุและมันมีผล และมนุษย์นี่แหละเป็นคนกำหนด ถ้าเราใช้ชีวิตอย่างมีปัญญา เราก็จะหลีกเลี่ยงหายนะ พระเจ้าจึงได้ประทานปัญญาให้กับเรา ประทานความรอบรู้ความเข้าใจให้กับเรา เพื่อเราจะใช้จัดการชีวิตเลือกได้อย่างถูกต้องในทุกสถานการณ์ เพื่อหลีกเลี่ยงหายนะ เพื่อปิดทางไม่ให้ซาตานเข้ามาลักฆ่าและทำลายชีวิตเรา แต่คริสเตียนหลายครั้งเราบอกเราจะทำอะไรก็ได้เพราะต่อแต่นี้เรามีพระเจ้าแล้ว พระเจ้าจะพิทักษ์รักษาเราเอง วิธีพิทักษ์รักษาของพระองค์ก็คือพระองค์บอกว่าให้ทำอะไร ทำยังไง ใช้ชีวิตอย่างมีปัญญา มันจะชอบหลอกลวงให้คริสเตียนคิดว่าเราไม่ต้องมีปัญญาอะไรมากก็ได้เพราะว่าพระเจ้ารู้ทุกอย่าง พระเจ้าต้องการให้เรารู้ทุกอย่างค่ะ พระองค์จึงได้ประทานพระเยซูคริสต์ให้กับเรา พระองค์มาเป็นปัญญาให้กับเรา ไม่ใช่แล้วแต่พระเจ้า นี่เป็นคำสอนหนึ่งที่ทำอันตรายคริสเตียนมานานแสนนาน ว่าพระเจ้าคือผู้มีอำนาจสูงสุด พระองค์จะให้เกิดอะไรมันก็ต้องเกิด ไม่จริงนะคะ พระองค์มีอำนาจสูงสุดก็คือพระองค์เขียนพระคัมภีร์แล้ว และพระองค์มอบการปกครองชีวิตปกครองโลกนี้ให้กับมนุษย์ ดังนั้นทุกอย่างที่เกิด เพราะมนุษย์ยอมให้มันเกิดค่ะ ไม่ใช่พระเจ้าให้มันเกิด พระองค์สอนเราแล้ว เปิดเผยกับเราแล้ว ว่าทางที่ถูกต้องคืออะไร ความตายและความเป็นอยู่ที่อำนาจของลิ้น แค่ข้อนี้ข้อเดียวน่าจะนำชีวิตเราได้ดีมากๆแล้วนะคะเรามีประสบการณ์อะไร ความตายหรือชีวิต สาเหตุก็คือลิ้นของเรานี่เอง นี่คือปัญญาค่ะ บางคนอ่านพระคัมภีร์เยอะแต่ไม่มีปัญญานะ ปัญญารู้วิธีใช้ความรู้ที่เรามีให้เกิดประโยชน์ ดังนั้นคำถามหลายคำถามในชีวิตคริสเตียนนี่ไม่ต้องไปเสียเวลาถามมันหรอกค่ะ ทำไมพระเจ้าให้เขาตาย พระเจ้าไม่ได้ให้เขาตายค่ะ ถ้าคุณกระโดดจากตึก10ชั้นจะเกิดอะไรขึ้น คุณจะหล่นลงมา และคุณจะตาย เพราะมันเป็นกฎธรรมชาติ มันเป็นกฎแรงดึงดูดของโลก ใครก็ตามที่ตกลงมาไม่ใช่เฉพาะคุณที่ตกลงมา ใครคนไหนยากดีมีจนหญิงหรือชายตกลงมาก็ตาย กฎเหล่านี้มันไม่ได้เห็นแก่หน้าใคร คนนี้เป็นคนดังนะ ตกตึกไม่ตาย ก็เปล่าใช่ไหมคะ คำถามหลายคำถามคุณอาจจะไม่รู้สาเหตุนะคะ แต่มันมีสาเหตุค่ะ ทุกอย่างมีสาเหตุหมด และบอกได้เลยว่าไม่ใช่พระเจ้า บราเธอร์เคอรี่แบ่งปัน เขาบอกว่าเขาจะพกกระดาษเล็กๆ ใส่ไว้ในกระเป๋าตังค์เขาเสมอ ถ้าเขาเกิดตายก่อนวัยอันควร คนก็จะไปเจอศพเขา แล้วก็จะค้นกระเป๋าตังค์แล้วก็จะเจอถ้อยคำเขียนไว้ว่า อย่าโทษพระเจ้า เป็นผมเองที่ทำบาป เขาไม่อยากให้ใครโทษพระเจ้า การตายของเขาไม่ใช่เพราะพระเจ้า เพราะเขาทำบาป มันมีผลค่ะ ทุกอย่างมันมีผลค่ะ พระเจ้าต้องการจะช่วยเรานำเราพิทักษ์รักษาเราตลอดเวลา เหมือนกับพ่อแม่ที่ต้องการพิทักษ์รักษาลูกค่ะ เขาพยายามจะบอก พยายามจะเตือนตลอดเวลา แต่ขึ้นอยู่กับว่าลูกจะรับปัญญา จะรับคำสอนคำตักเตือนนั้นหรือเปล่า ปัญญาเป็นสิ่งสำคัญค่ะ คุณต้องมีปัญญา คุณจะบอกว่าฉันใช้ชีวิตตามสบาย แล้วก็พระเจ้าก็ต้องคุ้มครองดูแลฉันนะ ไม่ค่ะ พระองค์ได้ให้ปัญญาคุณแล้ว เพียงพอเหลือเฟือเลยค่ะ ที่จะพิทักษ์รักษาเรา ปัญญาอยู่ในวิญญาณ ต้องเรียนรู้ที่จะเอาปัญญาออกมาสู่ความคิด ถ้าคุณบังเกิดใหม่แล้ว คุณมีปัญญาแล้วอยู่ข้างในคุณ คุณต้องเรียนรู้ที่จะดึงเอาปัญญานั้นออกมาใช้ ออกมาสู่สถานจิตใจ และออกมาสู่ร่างกายเป็นการประพฤติสู่โลกภายนอก เราต้องเรียนรู้ที่จะดึงเอาปัญญาและรับความเข้าใจที่อยู่ในวิญญาณของเรา เปิดจิตใจของเรา เปิดความคิดของเรา รับความคิดของพระเจ้า เพื่อความจริงของพระเจ้าที่มีอยู่แล้วในวิญญาณของเราจะปรากฏได้ในสถานธรรมชาติ เราสามารถมีชีวิตคริสเตียนที่เห็นผล เกิดผล และให้ความพึงพอใจได้นะคะ เราต้องออกจากโหมดคริสเตียนหน่อมแนม ทำอะไรไม่ได้ ฉันอ่อนแอ ฉันไม่มีแรง ฉันเปรี้ย แล้วคิดว่านั่นคือความถ่อมใจ นั่นคือความโง่ค่ะ คุณกำลังเดินไปตามสคริปต์ของมาร การพูดอย่างนั้นไม่มีประโยชน์อะไรเลยกับคุณ พูดสิ่งที่พระเจ้าให้พูดค่ะ นั่นคือปัญญา เพราะไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่คุณจะพูดว่าอ่อนแอ พูดไปทำไม ใครอะไรได้ดีขึ้นเหรอ เพราะการพูดของคุณ ไม่มีเลย เราต้องเปลี่ยนความคิดค่ะ ด้วยพระวจนะพระเจ้า สิ่งหนึ่งที่จะช่วยอย่างมากในการดึงเอาปัญญาออกมาก็คือ พระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ ถ้าเราไม่มีฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจะไม่สามารถปลดปล่อยปัญญาทั้งหมดได้ คุณอาจจะเรียนรู้วิธีปลดปล่อยมันได้บางส่วน แต่จะไม่สามารถปลดปล่อยปัญญาอย่างเต็มบริบูรณ์ ความเป็นจริงชีวิตที่สวยงามที่อยู่ข้างในจะไม่สามารถออกมาได้จากวิญญาณที่บังเกิดใหม่แล้วของเราได้เลย ถ้าเราไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ นี่คือเหตุผลที่การบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์สำคัญมากๆ พระเยซูเองก็รับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ พระองค์เป็นพระเจ้าที่ในวิญญาณ พระองค์มารับสภาพของมนุษย์ในจิตใจและร่างกาย แต่พระองค์ไม่ได้ทำการอัศจรรย์อะไรใดๆเลย จนกระทั่งพระองค์รับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นหนึ่งเดียวกัน ทำงานไปด้วยกัน คุณไม่สามารถแยกพระเจ้าได้นะคะ พระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ต้องทำงานด้วยกัน ทั้งสามองค์นี้ไม่ทำงานแยกจากกัน ฉันเชื่อในพระเจ้า พระเยซูคริสต์ พระวจนะ แต่เรื่องพระวิญญาณจะไม่รับ ก็เท่ากับคุณไม่รับพระเจ้า เพราะพระเจ้าเป็นหนึ่งเดียว พระวิญญาณบริสุทธิ์คือผู้ที่จะปลดปล่อยปัญญาและความประจักษ์แจ้งของพระเจ้า ถ้าคุณไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์คุณไม่สามารถดึงเอาปัญญาที่อยู่ในวิญญาณของคุณออกมาได้อย่างสมบูรณ์ ในยอห์นบทที่ 14 ข้อ 26 พูดอย่างนี้นะคะ แต่พระองค์ผู้ปลอบประโลมใจหรือแต่พระองค์ผู้ทรงชูใจนั้นคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้ซึ่งพระบิดาจะทรงใช้มาในนามของเรา พระองค์นั้นจะทรงสอนท่านทั้งหลายทุกสิ่ง และจะให้ท่านระลึกถึงทุกสิ่งที่เราได้กล่าวไว้กับท่านแล้ว พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์จะมาเพื่อนำเราไปสู่ความจริงทั้งมวล ถ้าคุณไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์คุณไม่สามารถดึงความจริงทั้งหมดของพระเจ้าออกมาได้ พระองค์ฟัง พระองค์พูด พระองค์สำแดงสิ่งที่จะเกิดขึ้น พระวิญญาณบริสุทธิ์จะถวายเกียรติพระเยซูเสมอ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะรับสิ่งที่เป็นของพระเยซูและมาสำแดงกับเรา ในยอห์นบทที่ 16 ข้อ 12 ถึง 14 เรายังมีอีกหลายสิ่งที่จะบอกท่านทั้งหลาย แต่เดี๋ยวนี้ท่านยังรับไว้ไม่ได้ แต่เมื่อพระวิญญาณแห่งความจริงจะเสด็จมาแล้ว พระองค์จะนำท่านทั้งหลายไปสู่ความจริงทั้งมวล เพราะพระองค์จะไม่ตรัสโดยพระองค์เอง แต่พระองค์จะตรัสสิ่งที่พระองค์ทรงได้ยิน และพระองค์จะทรงแจ้งให้ท่านทั้งหลายรู้ถึงสิ่งเหล่านั้นที่จะเกิดขึ้น พระองค์จะทรงให้เราได้รับเกียรติ เพราะว่าพระองค์จะทรงเอาสิ่งที่เป็นของเรามาสำแดงแก่ท่านทั้งหลาย ถ้าเราไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจะไม่สามารถเข้าถึงทุกอย่างที่พระเจ้าได้ใส่ไว้ในวิญญาณเราได้ เมื่อคุณรับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ คุณจะมีความสามารถในการพูดภาษาแปลกๆ ในการอธิษฐานภาษาแปลกๆ และเมื่อคุณอธิษฐานภาษาแปลกๆ อธิษฐานภาษาวิญญาณ คุณก็ดึงเอาปัญญาที่อยู่ในวิญญาณที่บังเกิดใหม่แล้วของคุณเนี่ยออกมาได้ การดึงเอาปัญญาออกมาโดยผ่านการอธิษฐานภาษาแปลกๆ ไม่ใช่ทางเดียว แต่มันเป็นทางหลัก ดังนั้นมันสำคัญอย่างมากที่คุณจะต้องรับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ บัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นประสบการณ์อีกประสบการณ์หนึ่ง นอกเหนือจากประสบการณ์การบังเกิดใหม่ เมื่อเรารับความรอดครั้งแรกเราบังเกิดใหม่นั่นก็ประสบการณ์หนึ่ง แต่การรับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์คือการรับฤทธิเดชที่จะใช้ชีวิตใหม่นั้นได้ เมื่อเรารับฤทธิเดชเราพูดภาษาแปลกๆ ภาษาแปลกๆนี้แหละจะช่วยเราใช้ฤทธิเดชนั้น เมื่อเราอธิษฐานภาษาแปลกๆพระคัมภีร์เปิดเผยว่าเราเสริมสร้างตัวเองฝ่ายวิญญาณ การเสริมสร้างตัวเองฝ่ายวิญญาณไม่ได้แบบโอ้โหทำให้รู้สึกดีขึ้นเป็นอะไรที่มากกว่านั้นมากค่ะ เมื่อเราอธิษฐานภาษาแปลกๆอธิษฐานภาษาวิญญาณนั้นมันช่วยเราปลดปล่อยปัญญาของพระเจ้าที่อยู่ข้างในเราอยู่แล้ว แค่เพียงเพราะเหตุผลนี้ก็น่าจะทำให้เราแสวงหาสิ่งนี้ ยังมีประโยชน์อะไรอีกมากมายนะคะจากการอธิษฐานภาษาแปลกๆจากการรับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ การพูดภาษาแปลกๆผลิตประโยชน์ฝ่ายวิญญาณอย่างมโหฬารเลย บางกลุ่มเน้นการพูดภาษาแปลกๆเมื่อรับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์จนละเลยการพูดภาษาแปลกๆหลังจากนั้นอีก มีคนจำนวนมากที่รับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์พูดภาษาแปลกๆเพียงแค่ครั้งหรือสองครั้งเท่านั้นเพียงเพื่อพิสูจน์ว่าเขาพูดได้เพียงเพื่อพิสูจน์ว่าเขามีพระวิญญาณละแค่นั้นหลังจากนั้นเขาไม่พูดอีกเลย ภาษาแปลกๆเป็นสิ่งที่เราควรจะพูดทุกวันอธิษฐานทุกวันเพื่อเสริมสร้างตัวเราเองขึ้นทุกวัน คนจำนวนมากเมื่อไม่เข้าใจถึงประโยชน์ของภาษาแปลกๆเขาก็เลยไม่ใช้มันอีกเลย เขากำลังพลาดประโยชน์อย่างมโหฬารจากการพูดภาษาแปลกๆที่จะเป็นประโยชน์อย่างมากในชีวิตประจำวันของเขา ถ้าสนใจเรื่องนี้หาฟังได้นะคะรู้สึกว่าเรามีสอนไว้เรื่องการรับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์เรื่องการพูดภาษาแปลกๆเพราะว่าถ้าเรายังไม่ได้รับเรากำลังพลาดของดีที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้ค่ะ นี่อาจจะคือเหตุผลว่าทำไมเราไม่เกิดผลไร้ฤทธิ์เดชในชีวิตคริสเตียนไม่ประสบความสำเร็จนักหรือว่าผิดหวัง การรับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยให้คุณมีประสบการณ์ความรักของพระเจ้าเข้าถึงฤทธิเดชของพระเจ้าได้มากกว่าแต่ก่อน นอกจากนั้นพระเยซูเองก็ตรัสในยอห์นบทที่20ข้อ22บอกว่าจงรับพระวิญญาณ คุณยังจะเชื่อฟังไหม ถ้าคุณกำลังฟังเรื่องนี้อยู่และยังไม่ได้รับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะก็หนุนใจค่ะว่าให้รับ วิธีก็คือคุณอาจจะไปหาใครที่เขามีแล้วให้เขาช่วยคุณ หรือว่าคุณเข้ามาหาพระเจ้าเองโดยตรงเลยและอธิษฐานกับพระองค์เรื่องนี้โดยตรง ถ้าคุณสนใจให้ติดต่อเราก็ได้นะฮะ บาเรนดูเขามี helpline ให้คนโทรศัพท์เข้ามาจะมีคนที่อธิบายแล้วก็อธิษฐานกับคุณเพื่อช่วยคุณให้รับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราเห็นตัวอย่างคนมากมายที่รับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ผ่านทางโทรศัพท์ เมื่อคุณอธิษฐานภาษาแปลกๆพระคัมภีร์เปิดเผยว่าเป็นวิญญาณคุณที่อธิษฐาน ความคิดของพระคริสต์ปลดปล่อยปัญญาของพระเจ้าออกมาเมื่อคุณอธิษฐานภาษาแปลกๆทำยังไงต่อเมื่ออธิษฐานภาษาแปลกๆเสร็จแล้วให้ขอและเชื่อสำหรับการแปล ใน1โครินธ์บทที่14ข้อ13บอกว่าเหตุฉะนั้นให้คนที่พูดภาษาแปลกๆอธิษฐานว่าเขาจะสามารถแปลได้ด้วยพระคัมภีร์บอกว่าเมื่ออธิษฐานภาษาแปลกๆนั้นให้ขอที่จะแปลได้ด้วยและเมื่อเราขอที่จะแปลได้จะมีความคิดเข้ามาแต่เราก็ไม่ได้เชื่อความคิดนั้นเราจะต้องมีพระวจนะพระเจ้าที่รับรองความคิดนั้นพระวจนะพระเจ้าก็ต้องไม่ใช่แค่ข้อเดียวด้วยต้อง 2 ถึง 3 ปากที่จะรับรองความคิดนั้น ถ้าเราใช้ชีวิตเดินตามแนวทางที่พระคัมภีร์สอนเรื่องการพูดภาษาแปลกๆการแปลภาษาแปลกๆการใช้ของประทานฝ่ายวิญญาณเราจะรับปัญญาจากพระเจ้าได้ตลอดเวลา จงยอมให้พระเจ้าประทานความเข้าใจให้กับเราโดยผ่านสิ่งเหล่านี้ เพื่อที่ความรู้ความประจักษ์แจ้งของพระเจ้าที่เป็นความเร้นลับที่คุณกำลังพูดอยู่ด้วยภาษาวิญญาณ จะสามารถออกมาเป็นความคิดที่คุณเข้าใจได้ และคุณจะได้เห็นการปรากฏของฤทธิเดชของพระเจ้า